ไหนอะบายเงียบ
เงียบ
เห็นโป้
เงียบบ้า
เซิร์ฟไหนพี่
วีเอสแน่หกเอ็ดหกเอ็ด
ตายสองตายสองตายสอง
ลงลงตัวเปล่า
ไป
เดินไปก็หัวแตกเรา
ไป
เซิร์ฟเซิร์ฟ
เฮ้ย
ช่วยหน่อย
ซ้ายมันฉีกซ้ายบังเกอร์นม
เออยิงมัน
แตกแตก
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอตอยกองที่มันจะไปเก็บของกูนะไอกองนี้มึงอ่านชื่อด้วย
ตึกส้มมีนะตึก
อะไรอะไรตรงนี้ไม่ยิงสองศพ
เออตรงนี้พี่ก็ยิง
อัดคลิปอัดคลิปไว้แล้วด้วยมีหลักฐาน
ที่อัดคลิปไว้ไม่มึงดูหรอก
เฮ้ยพี่บอลน่าจะได้เอ็มทาขาวมายิงศพนี้
เฮ้ยตึกส้มพีดีตึกส้มพีดี
กูยิงอ่ะอีดาขาวอ่ะเฮ้ยมึงเก็บอะไรของกู
โอ้ยเฮียทำไม
ห่วยตอยแน่ยิ้มเล่นก่อนไอ้สัส
แล้วมองกันได้ไหมผู้ที่เอาไอ้ไอ้ขาวใครเก็บไปเอามา
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยช่วยเพื่อนยิง
ไอ้เพื่อนเลวเอามาไอ้เพื่อนเลว
พี่จุดเกิด
จุดเกิดจุดเกิดเอ้ยวิ่งที่เพื่อนแล้วไอ้ไอ้ไอ้หันหลัง
วิ่งวิ่งถอยมาวิ่ง
หันหลังมาพวกพี่ไอ้ นี่ไง
มีอีกมีอีกมีอีกมีไอ้ลิศ
เฮ้ยเกิดมาเกิดมา
ไอ้ลิศไอ้ลิศเยอะด้วยมั้ง
ลิศไอ้ลิศ
กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ
เฮ้ยไอ้ลิศเป็นสีวะ
วิ่งในมือวิ่งเด็กสัตว์
เดินดิสไอ้สัตว์ดิสดิสเอ้ยเก็บของเหรอ
ไม่ทันหรอกบอกให้
โอ้ยเขาหินได้เว้ย
เด็กหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
นี่ว่ะบอลเอามาลองยิงบ้างดิ
อะไรกูไม่มีนี่กูลง
พี่ตอยพี่ตอยมีก็ได้พี่ตอย
ไอ้บอลไม่
พี่บอลไม่เก็บของอ่ะพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเก็บ
ไหนส่งไอ้บอลมันอยู่ไหนไอ้เหี้ยแม่งไอ้ดาวข่าวกูมา
เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ
มึงอย่ามาพูดเลย
นี่อยู่นี่นี่นี่
คุยจะยิงกูไอ้สัตว์เปลือง
กูอยากจะลอง damage
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
เดี๋ยวทำ
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดกูจะเดี๋ยวไปลองยิงดู ไม่ต้องถอด แรงว่าโอ้ย ไม่น่าแรง
ใต้ใต้พีดีมีนะใต้พีดีมี
ถึงข้อแขนอะ
ข้อแขนข้อหัวนะ
อ๋อไอสัตว์ก็กูเจอจุดเกิดก่อนจะดันเข้า
เฮ้ยใต้พีดีก็ไอ้ไม้ขาวอยู่ห้องไหน
โอ้ยพวกเดิมเลย
เอ้ยถังขยะก็มีชิบหายเหลือกูคนเดียว
เอจีเอจีเอจีมากูเองกูเองอยู่ในคลิป
เออ
เฮียต่ออยู่ไหนวะตามชีวิตต้นต่อก่อนเฮ้ยต่อตามมาแล้ว นี่นี่ อ่า
แม่งไอ้เหี้ยแพ้เราแล้วยังบอกเราดักเกิดเราเพิ่งเกิดมาไอ้เหี้ย
ไอบอล
มาพีดี
แม็กในบอล
ถึงแล้วเนี่ยเห็นนะ
เร็วเร็วถังขยะขาวตัวนึงใต้พีดีตัวนึง
ไอ้สัตว์
กระตุกเว้ย
กูก็ยิงได้มา
ซอกซอกตัวนึงซอกตัวนึง
สามตัว
สามสี่สี่ตัวประมาณสี่ตัว
ไหนสัตว์
ซอกกะหรี่เหรอ
ซอกซอกซอกถังขยะตัวนึงซอกตัวนึงพีดีสองตัว เฮ้ยบนบนพีดีตัวนึง
ถังขยะขาวมันไปไหนแล้ว
ไอ้ไบมันไปซ่อนลีสองตัวแล้ว
เฮ้ย
กระตุกเว้ย
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยใต้พีดีใต้พีดีเหมือนไปไอ้ไม้ขาวอ่ะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยใครยิงกูหน้ามืดเลย
กูเนี่ยเฮียมึงอะมาปาดกู
มีบนพีดี
หลังคาตำรวจนี้
ตายหนึ่งมาหนึ่งชักไม่
บนหลังคา
ตายตาย
ท้าขาวท้าขาว
อ้าวเฮียตายเลย
ตายหนึ่ง
ตายแล้ว
โอ้กระตุกยัดแม่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง หมดยัง
โอ้
หมดหมดหมดยัง
หมดแล้ว เฮ้ยตัวนึงใครวะ
ใครยิงไอ้มันขาวในพีดี